ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้ปินปินมาทานอาหารที่บ้านริมบึงนะคะ บ้านริมบึงนี่อยู่ที่ตำบลโพงมะเดื่อจังหวัดนครปฐมนะคะ โอเค เป็นร้านที่เปิดมานานพอสมควรนะ แต่ปินปินเพิ่งเคยมานะคะ เดี๋ยวตามปินปินไปเลย
มีสินค้า
มีชิงช้าด้วย
ตะกัวแดงไง
เออกลัวไงหลังนั่งดีๆนะ อ่ะ นั่งหน่อย ไว้ โอเค โอเค เพลิดเพลินป่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าเนาะปินปินเนาะ
หาเป็น
อ่า ตามปินปินเข้าไปเลยค่ะ โอ้โห ปิน ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ ต้นบอนใช่ไหมเนี่ย
ดูสิ
โอ้ยมีไดไอซ์ด้วย แล้วก็นี่ มีมอไซค์รูปปั้นมอไซค์ด้วยนะ นั่งได้ด้วยนะ นี่ โอเค เดี๋ยวตามปินปินไปเลย มีของเล่นเพียบเลยนะคะ ดูบรรยากาศร่มรื่นเลยตอนเรามาตอนเย็นนะคะ ช่วงนี้ เจออะไรคะ เจอ เจอ เจออะไร <laughs> มีอะไรนะคะ
แค่พอดี
แทมโพลีนเหรอคะ ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าก่อน
โอ้โห มุดเข้าไป อ้าว โดด เด้ง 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 โอ้โห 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 เด็กคึกคืน เด็กคึกคืนแหม แหม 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 อาเจวา เจวาเข้าไปด้วยไหม เน่ เน่ เน่ไอ้ยะ ไอ้ยะ อ้า ระวัง
อย่าดึงฉัน
อ่าฮะ
เธออะดึงเสื้อฉัน
อ่ะอ่ะ อ่ะ โอเค เด็กๆเล่นสนุกเลยแทมโบลีนของทางร้านนะคะ
ไป
นี่ก็เป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มีสไลเดอร์ด้วย ฟรืดโอเค
มีสไลเดอร์อันใหญ่ด้วย
มีสไลเดอร์อีกอันหนึ่งนะ อ้าว สไลเดอร์ ฟรืดนะ มีรถไฟให้เล่นด้วยนะ โอเค ตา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  โอเค ตรงนี้ก็มีไดไอซ์ด้วย โอ้โห สวยงามเลย อ่า ไม่ต้องมือจับค่ะ เอ๊ะ ทั้งสองคนก็ นั่งชิงช้ากันอยู่นะคะ เจ๊วาก็ห้อยเลย ห้อยหัวเลย <laughs> โอ้โห ทำเป็นค้างคาวเลยเจ๊วา อ่าฮะ เด็กๆเพลิดเพลินเลย มีชิงช้าให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลย สวยด้วย ร่มรื่นด้วย เอาแตะมือกันนั่น โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศของทางที่นั่งในร้านนะคะ นี่ติดกับบึงดู ติดกับบึงเลยนะคะ
ป้า
อ่าฮะ
สองมีปลายป้าไว้เห็นไหมคะ
เออมีปลาเพียบเลยนั่นปลาแรดด้วย
นี่ น่ากลัวตัวเนี้ย
โอ้โห โอเค
ตัวที่มันปากใหญ่
ปลาเพียบเลย
เอาตัวไหน
อะ เอาตัวที่ตัวเล็กๆอะ
นี่
เอาตัวใหญ่
ต้นไม้ร่มรื่นเลย
อย่างนี้เลย
พี่เขาบอกว่าข้างบนปลาเยอะมากตามพี่เขาไปเลย
ว้าวเต็มมากเยอะเปล่าเยอะไหมโอ้
นี่อ่ะปลาเยอะมากเลยเห็นไหม โอ้โหมีทั้งปลาเผือกเลย
เอาตัวไหน
เอาตัวอันสีเทาๆอ่ะ
มันอ้าปาก
โอ้โหเต็มเลยอ่ะเต็มเลยจริง
มันอ้าปากรอ
ๆนี่บรรยากาศของทางร้านสวยงามเลยนะคะนี่เฮ้ย
หนูอยาก
ใครนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใคร
คุณแม่นี่นี่เราก็ไปในโซนที่นั่งที่เขายื่นไปในบึงริมน้ำนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีชิงช้าด้วยอันนี้อยู่กลางบ่อน้ำเลยนะเนี่ยปินอยู่กลางบึงเลยอ่ะ นี่ อ่ะโอเคไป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 ดูต่อ นี่เห็นนะบ้านริมบึง นี่ bye bye ให้กับคุณแม่ที่นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะนี่อยู่กลางบึงแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เห็นมีปลาเลยตรงเนี้ย
เป็นส่วนที่ยื่น มากลางบึงเลย
นี่มีอยู่
อ่านี่ก็มีปลาด้วยเห็นไหม
สองตัวมาเลย
ใช่แล้วไปไปยืนตรงนั้นเลยไปนั่งไปถ่ายรูปตรงนั้นเลย
น้ำกลางบ่อเลย
ทั้งคู่ก็เก๊กท่าถ่ายกลางบึงเลยนะคะพร้อมกับป้ายของทางร้านนะคะ โอ้โห นี่เดี๋ยวเรา มองกลับไปที่ทาง ริมน้ำนะโอ้โหนี่เห็นไงยื่นมากลางบึงเลยอะ่ะ
เออเจอปลาสีส้มด้วยปลา
มีปลาสีส้มด้วยบรรยากาศของร้านร่มรื่นมากเลยนะสวยงามเลย นี่ก็เดินมาตรงโซนเคาน์เตอร์นะคะอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะที่พี่ๆเขาจองไว้แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วยเห็นไหม นี่น่าจะแบบเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะบริเวณนี้ นั่นไงคุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้นนี่ไง โอเค เรียกหมีด้วย อ่าฮะ
ต้องบายบายทุกคน
นี่นะคะอาหารของโต๊ะเรานะคะห่อหมกโอ้โหแล้วก็แกงเลียงแล้วก็ปูเนื้อปูผัดพริกใช่ไหม แล้วก็ไก่ทอดโอ้โหปินปินก็นั่งประจำที่แล้วเตรียมกินแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวขอตัวปินปินกินก่อนเนาะ โอเค มาอีกหนึ่งอย่างนะคะเป็นนี่คืออะไรคะ
ทอดมันปลากาย
อ๋อเหรอไม่ใช่โดนัทเหรอดูดิทำเหมือนโดนัทเลย โอ้โห ชอบไหมอยากกินไหม โอ้โหโอเค แล้วก็นี่เลยจานเด็ดของเรานะคะปูม้าแกะมาให้แล้วนะคะโอ้โห สวยงามเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย นี่เขาเรียงสวยงามเลยมีหลายตัวซ้อนๆกันเลยเนี่ย
เป็นวงกลมเลยอ่ะ
ใช่ โอ้โหแล้วแกะมาให้พร้อมกินเลยเนี่ยดูเนื้อปูดิ เนื้อแน่นเลยอ่ะ โอเคสดด้วยอ่ะโอเคขอตัวกินกันนะคะ มีนะน้ำจิ้มด้วย
นี่วินได้ปูมาตัวหนึ่งแล้ว ได้ปูมาหนึ่งแล้ว
โอเค นะมินปิงก็ฉกไปแล้วนะคะ นี่ตอนนี้ปินปินก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังทำอะไรคะ ให้อาหารปลานี่อาหารปลานะคะ โอ้โหปลาเต็มเลยอ่ะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะทางร้านเปิดไฟ ในบ่อน้ำแล้วนะ โอเค เพลิดเพลินเลย เป็นไงคะร้านนี้อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ้โหได้กินแล้วก็ได้วิ่งเล่นรอบร้านเลยโอเคเดี๋ยวปินปินขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะร้านนี้อร่อยมากเลย โอเคค่ะ
แต่ว่า มีตรงนู้นด้วย
สวยไหมเขาเปิดไฟสวยเนาะ
ดาวอะต้อง
โอ้โห ค่ะตอนกลางคืนแล้วก็เปิดไฟสวยโอเคค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย